การประชุมสุดยอดผู้นำ G ยี่สิบ นั้นจบลงแล้วนะคะ แต่ดูเหมือนว่าอยู่ท่ามกลางความตรึงเครียดอย่างหนักนะคะ จากตอนแรกค่ะ วาระการจะประชุมนะคะของโจโกวิโดโดนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็อยากจะให้พูดถึงเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังจากโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็เรื่องของการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อ แต่ว่าท้ายที่สุดก็ถูกบดบังจากสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนและยิ่งร้อนระอุแล้วก็ยิ่งบดบังเข้าไปอีกนะคะ จากการที่มีขีปนาวุธเนี่ยตกลงที่โปแลนด์ด้วยทำให้ร่างแถลงการในการที่จะประณามรัสเซียเนี่ยกลายเป็นว่าตอนแรกอยากจะให้มีแถลงการร่วมกัน แต่ว่าท้ายที่สุดก็ดูเหมือนว่าจะล้มเหลวนะคะ เพราะว่ามีหลายชาติที่วางตัวเป็นกลาง แล้วก็ยังมีหลายชาติที่เห็นขัดแย้งกันอยู่อย่างเช่นจีนเนี่ยค่ะ จีนเองเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะวางตัวเป็นกลางด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะการประชุม G ยี่สิบ ครั้งนี้ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะคะ จากเหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครน เพราะว่าหลังจากการประชุมเสร็จปุ๊บนะคะ ก็ไม่มีการถ่ายภาพร่วมกันเลย ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนะคะ เซอร์เกย์ ลาฟรอฟเนี่ยเขาก็เดินออกจากที่ประชุมแล้วก็กลับทันที รวมถึงโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ ก็เดินทางกลับทันทีเลยนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ รีบเดินทางกลับทันทีเลย แต่ว่าทีนี้มีความคืบหน้านิดนึงเกี่ยวกับประเด็นนะคะ ไต้หวันทางสีจิ้นผิงเองค่ะ ได้มีการพูดกับโจไบเดนในการประชุมครั้งนี้นะคะ บอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างวอชิงตันก็คือทางสหรัฐอเมริกากับปักกิ่ง คือทางจีนเนี่ยถือว่ามีเส้นสีแดงที่อันตรายที่ข้ามกันไม่ได้นะ คือเรื่องอื่นเนี่ยอาจจะพูดคุยแล้วก็สื่อสารกันได้ แต่ว่าอย่ามาล้ำเส้นเรื่องของไต้หวันนะคะ